สวัสดีครับ ผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมเทอร์มินอลตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ฝั่งขาเข้าไปบางนาครับ วันนี้นะครับมีเตรียมส่งมอบรถคันนี้ FTR สองสี่ศูนย์ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้แบบคันนี้นะครับสำหรับ หก ล้อบรรทุกขนาดใหญ่ FTR สองสี่ศูนย์ พวกสีพวกนี้ลูกค้าเลือกสีได้เลยนะครับ ชอบสีไหนก็แจ้งมาได้เลย ตัวหมวก หรือว่าตัวบังลมบนหัวเก๋งตัวนี้ก็เป็นหมวกใหญ่แบบเต็มนะฮะพร้อมพร้อมจอนให้เรียบร้อยเลย เลือกสีได้ลูกค้าชอบสีอะไรก็แจ้งได้เลย อยู่ในโปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ก็จัดได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลย ยาว เจ็ดเมตรหก น้ำหนักรถรวมบรรทุก สิบห้า ตันนะฮะคันนี้ เตรียมส่งมอบ คันนี้ก็ แรปเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าลูกค้ามีสีอื่นๆที่เราชอบก็แจ้งมาได้เลยนะครับ ไม่มีผลต่อราคาไม่มีผลต่อโปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยจบเลย เลือกสีได้ มีสเกิร์ตให้มีหมวกหมวกบังลมหัวเก๋งขนาดใหญ่ เป็นแบบหมวกแบบเต็มนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าหมวกแบบเต็ม ส่วนออปชันอื่นๆก็ ภายในของตัวรถผมก็รีวิวไว้หลายรอบแล้วนะครับ ก็กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกถุงลมนิรภัย มีครบเลยสำหรับรถรุ่นนี้ แล้วก็จะมีรุ่นความยาวพิเศษนะครับสำหรับ FTR รุ่นนี้แปดเมตรแปด เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลย แต่ว่าเป็นความยาวพิเศษ ก็จะมีให้เลือกนะฮะ แต่เรื่องของราคาก็ เพิ่มเงินนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวยาวพิเศษ ราคาจะแพงกว่าตัวยาวเจ็ดเมตรหกตัวนี้ แล้วก็ลูกค้าที่ยังไม่มีประกอบการนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ออกในนามรถส่วนบุคคลของเรานะครับ ออกในนามบุคคลออกในนามส่วนตัว รถบรรทุกพวกนี้ต้องมีประกอบการด้วย ผมก็จดทะเบียนเป็นป้ายเหลืองนะครับ ประกอบการร่วมให้ท่านเรียบร้อย เก้าหมื่น ข้าวเนี่ยจบอยู่ในโปรเลย แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะซื้อในนามบริษัทนิติบุคคลนะครับ รถบรรทุกส่วนบุคคล สังเกตง่ายๆ ถ้ารถบรรทุกส่วนบุคคลจะเป็นป้าย ป้ายจะเป็นสีดำไอ้ตัวนี้ก็วิ่งในงานของเราของบริษัทเรา อันนี้ผมขอประกอบการให้ท่านเรียบร้อย ก็ขอให้ถ้าประกอบการตัวนี้นะครับ ป้ายดำต้อง ตามพื้นที่จังหวัดของของบริษัทของเรานะครับ การขอประกอบการนี้ก็คือขอให้อยู่ในกรุงเทพหรือว่าสมุทรปราการนะครับ เพราะว่าในการยื่นเอกสารต่างๆ มันยากค่อนข้างจะลำบากนิดนึงถ้าเป็นลูกค้าจังหวัดไกลๆนะครับ ลูกค้าก็ทำที่บ้านได้เลยถ้า ถ้าเป็นจังหวัดไกลๆ ก็ขอประกอบการเสร็จแล้วก็เอารถเข้าไปตรวจสภาพไปจดทะเบียนเข้าประกอบการของท่านได้เลย FTR สองสี่ศูนย์ ก็ยังไงลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ในคลิปนี้ละ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ ของผมอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องโปรโมชั่นกันได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดก็ไม่มีปัญหาครับ ส่งรถถึงที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเดินทางมานะครับ เงินอุป เงินค่าเงินดาวน์ต่างๆ เงินจองก็โอนเข้าบริษัทได้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้แนะนำ FTR สองสี่ศูนย์ รถเตรียมการส่งมอบกับโปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ